สวัสดีค่ะ ดูดวงความรักรายวันกันนะคะ ดูได้ทุกลัคนาทุกราศีแล้วก็ทุกสถานะความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่ประจำตัวของคุณวันนี้นะคะ Wheel Fortune นะคะกลับหัวแล้วก็พลังงานคนรักหรือคนรักในอนาคตเป็น8เหรียญนะคะกลับหัวเช่นเดียวกัน Wheel Fortune กลับหัวจริงๆก็เป็นไพ่พื้นฐานดีอยู่แล้วนะคะหมายถึงว่าความโชคดีนะมันกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีปัญหาติดขัดอะไรก็ให้รู้ไว้เลยว่าทุกอย่างผ่านไปได้แน่นอนนะคะมีกำลังใจขึ้นมาเลยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันค่ะใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยากเนี่ยมองว่าเดี๋ยวมันจะเคลียร์ได้นะถ้าคุณอยากได้รับความชัดเจนอะไรหรือว่าให้ได้มีการแก้ไขปัญหาชีวิตรักนะคะพลังงานของคนรัก8เหรียญขึ้นกลับหัวช่วงนี้อาจจะมีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับงานนิดนึงนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องการเงินนะคะที่ต้องแก้ไขแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะมองว่าเขาสามารถที่จะจัดการได้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะมีพลังงาน in the near future ขึ้นมากำกับด้วยว่าเร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวผ่านไปนะคะแล้วก็ stay optimistic about your love life ถ้าเป็นเรื่องของความรักโดยตรงเช่นเดียวกันอย่างที่เมย์บอกว่ามันแก้ไขได้ค่ะทุกปัญหาเนาะเดี๋ยวพลังงานบวกก็จะเข้ามาช่วยด้วยอีกแรงนะคะสำหรับคนโสดค่ะเร็วๆนี้มีโอกาสได้เจอนะคะคนที่อาจจะเคยอกหักมาก่อนเขาคนนี้เป็นคนที่แบบทำงานในความสัมพันธ์เก่งมากอะนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบเวลารักใครแล้วทุ่มเทหัวใจแต่ว่าเหมือนกับเขาโดนเทมาตลอดนะคะยังไม่เจอตัวจริงดังนั้นเนี่ยคุณสองคนถ้ามาเจอกันเนี่ยน่าจะเป็นคู่ที่ดีเลยตัวเราเองก็อาจจะรู้สึกว่าคบใครความสัมพันธ์ก็ไปกันแบบไม่ได้ตลอดรอดฝั่งอะไรเงี้ยเหมือนกับคนอกหักมาเจอกันนะมันจะเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็ไม่มองว่าคุณสองคนเนี่ยจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ in the near future แล้วก็จักรวาลบอกให้มองโลกในแง่บวกนะให้เปิดใจนะคะแล้วก็ให้ดูเลยนะคะว่าคนอย่างที่เมย์บอกคนประเภทที่เมย์บอกเนี่ยจะเข้ามานะเขาจะไม่กักนะเวลาที่คุณได้คบกันเนี่ยเขาจะเปิดเผยนะคะลองดูนะ